สวัสดีค่ะไม้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ไม้ก็จะมาทำจัดอันดับหนังสือ ห้า เล่มที่ไม้อ่านแล้วไม้รู้สึกว่าชอบในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าปีที่แล้วไม้ก็ตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือให้ได้ เจ็ดสิบ เล่ม แต่เอาเข้าจริงอ่านได้แค่ ยี่สิบ กว่าเล่มเองนะทุกคน ซึ่งถือว่าน้อยมากกับที่ไม้ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ตอนแรกตั้งเป้าไว้ เจ็ดสิบ แล้วก็ลดหลั่นลงมาเหลือ ห้าสิบ แต่สุดท้ายก็ทำได้ไม่ถึงได้แค่ครึ่งเดียวได้ประมาณ ยี่สิบหก เล่มมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็อาจจะมีหนังสือให้เลือกน้อยไปนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไม่ได้อ่านเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะมีหนังสือเรื่องอะไรบ้าง เชื่อว่ามีหนังสือที่ทุกคนที่จะต้องคิดแบบว่าเฮ้ยติดอันดับด้วยเหรอแน่นอนนะคะ มาเริ่มกันในอันดับที่ห้าก่อนดีกว่า อันดับที่ห้าเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเล่มที่ไม้รีวิวไปแล้วสักพักก็แล้วกันนะคะ เอาจริงๆปีที่แล้วไม้รู้สึกว่าหนังสือที่โดนใจไม้ค่อนข้างจะมีน้อยนะ กว่าจะเลือกมาเป็นห้าอันดับได้นี่ก็ยากพอสมควร พออีอันดับที่ห้าเนี่ยแหละไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะคะ ตัดสินใจเลือกมาได้เป็นเรื่องนี้เลยค่ะทะเลนอันดับห้าค่ะ ผมเผลอฆ่ามนุษย์ล่องหนค่ะ ก็ถามว่าทำไมถึงได้อันดับห้า เพราะหมายว่าพล็อตเรื่องมันแปลกค่ะเรื่องนี้นะ แล้วส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบพอสมควรเลย ตอนแรกคาดหวังว่ามันจะเป็นฆาตกรรมแบบจ๋าๆเลย แต่ไม่ใช่ มันออกแนวแบบว่าแฟนตาซีลี้ลับไปสักนิดนึง แต่ว่าโดยรวมมันออกมาสนุกนะคะ เป็นนิยายสัญชาติเกาหลีนะ ซึ่งเรื่องที่เป็นนิยายเกาหลีไม้อ่านแล้วไม้ชอบหมดทุกเรื่องเลย เล่มนี้ก็เลยได้อันดับห้าไปนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก็ลองไปหาดูคลิปเก่าๆได้นะคะว่าไม้รีวิวไว้ว่ายังไงบ้างเนาะ แล้วก็ไม้ก็ทำ spoil เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวก็สามารถไปหาดูรีวิวกันได้นะคะ ในช่องนี่แหละ ต่อมาอันดับสี่นะคะ อันนี้อันดับสี่ก็เป็นเรื่องที่เพิ่งทำรีวิวไปเหมือนกัน อ่า เรียกว่าเป็นหนังสือที่ mass ด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็สมควรแล้วที่มัน mass นะคะ เพราะมันสนุกมากจริงๆ กับอันดับที่สี่ที่ไม้ให้ก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ The Only One Left นะคะ เรื่องนี้สนุกจริงทุกคน สนุกตรงที่มันพลิกไปพลิกมา เราอ่านไปแล้วมีความรู้สึกว่าเราได้ร่วมลุ้นกับตัวละครไปด้วยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มันจะมีอะไรที่พีคกว่านี้อีกไหม เรื่องนี้ไม้ก็รีวิวไปแล้วเหมือนกัน รีวิวโดยแต่ว่าไม่ได้ spoil เนื้อหานะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าโดยรวมของเล่มนี้เป็นยังไงก็ลองไปหาดูในช่องได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาอันดับที่สาม อันดับที่สามไม้เชื่อว่าทุกคนจะต้องแบบร้องฮะแน่ๆเลยอะเพราะว่าไม่ใช่หนังสือ mass แต่ว่ามันดีต่อใจมากๆ แล้วก็บังเอิญเจอเล่มนี้ โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นหนังสือที่เพิ่งออกหรือว่าออกมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อหาของหนังสืออะมันเป็นเรื่องที่มันมีมานานแล้วแหละ และหนังสือเล่มนั้นที่ไม้ให้อันดับสามนั่นก็คือเล่มนี้ค่ะ ชาเรนฮาจิโกะค่ะ ทายไม่ถูกหรอกว่าอันดับสามไม้จะให้เล่มนี้ หลายๆคนน่าจะรู้จักฮาจิโกะไหมฮาจิอะค่ะ หมาที่ได้ชื่อว่าซื่อสัตย์ที่สุดในโลกป่ะ หมาชิบะไหมคือเล่มนี้ไม้อ่านนานแล้ว แต่ว่าจำได้ว่าตอนอ่านจบแล้วร้องไห้เหมียนหมาเลยนะคะ ดูสิ เล่มเขาบางแค่นี้เองนะ เมื่อเทียบกับ The The Only One Left ดูสิ คนละเรื่องเลยอะไอเล่มเท่านี้ได้อันดับสี่แต่เล่มเท่านี้ได้อันดับสามอะไรเนี่ยด้วยความที่ไม้เป็นคนที่รักหมาอยู่แล้วนะทุกคนแล้วก็คือค่อนข้างจะ sensitive กับเรื่องที่มันเกี่ยวกับสัตว์คือแบบว่าโอ้ยอยากให้ทุกคนไปลองอ่านนะทุกคนบางคนอาจจะรู้เรื่องของฮาจิแล้วแหละว่าประวัติคร่าวๆของน้องเป็นยังไงอะเนาะแต่ก่อนที่ไม้จะอ่านเล่มนี้คือรู้แค่คร่าวๆเหมือนกันไม่ได้รู้แบบรายละเอียดเยอะๆนะว่าแบบทำไมถึงเรียกได้ว่าซื่อสัตย์อย่างงู้นอย่างนี้หนังนั้นจะเรียกว่าหนังสือฮิวใจได้ไหมไม่อะไม่ฮิวใจเรียกว่าหนังสือตับแตกได้ไหมเออก็ประมาณนั้นแหละมันก็ฮิวใจแหละทุกคนฮิวใจแบบตับๆอะเนาะถ้าทุกคนรู้เรื่องราวอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงอะก็พอจะคาดเดาในเรื่องได้ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงอะเนาะแต่ว่าเรื่องนี้อะถ้าใครไม่รู้จักเลยจริงๆก็คือมันจะเป็นเรื่องราวของหมาชิบะหรืออากิตะนี่แหละไม้จำไม่ได้แล้วเพราะว่าอ่านนานแล้วนะแบบว่าเขาถูกเก็บมาเลี้ยงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วแบบระหว่างนี้มันก็จะมีแบบความสัมพันธ์ของน้องกับคนที่เก็บมาเลี้ยงอะไรอย่างนี้ถ้ามันมีเป็นหนังไว้นะคะทุกคนก็ตัวหนังไม้ก็ยังไม่เคยดูนะกลัวดูแล้วร้องไห้จะเป็นจะตายก็เลยไม่ดูดีกว่าเพราะว่าเคยดูแบบแค่คลิปสั้นๆก็ร้องไห้จะแย่อยู่แล้วถ้าไปดูหนังเต็มๆนี่กูตายแน่นอนนะคะอ่ะก็เลยได้สัมผัสหนังสือแล้วก็พออ่านแล้วก็ชอบมากเพราะความเป็นคนรักหมานะคะก็เลยได้อันดับสามไปอยากให้ลองไปอ่านกันนะคะเพราะว่าเล่มมันก็แค่นี้เองด้วยนะนิดเดียวเองอะถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของฮาจิโกะก็ลองไปหาอ่านกันได้นะคะต่อไปมาอันดับที่สองดีกว่าซึ่งบอกก่อนว่าอันดับที่สองอันอันดับที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่หนังสือใหม่ที่ออกปีที่แล้วนะทุกคนแต่ว่าไม้เพิ่งมีโอกาสได้อ่านนะคะถ้าสมัยก่อนเรื่องนี้มันก็จะฮิตมากๆเลยแล้วใบอีกนิดนึงก็คือหนังสือเล่มนี้ทำเป็นหนังแล้วด้วยแล้วก็ไม้ก็ไม่เคยดูหนังไม่เคยอ่านแต่ว่าอยากลองอ่านดูแล้วอ่านแล้วชอบค่ะชอบมากขนาดจะต้องไปเก็บเล่มอื่นให้ครบนะคะไม่ใช่เก็บเล่มอื่นให้ครบไปตามอ่านให้ครบทุกทุกเล่มนะโอ้จะว่าไปเรื่องนี้มันทำให้ไม้ชอบมากขนาดที่แบบว่าอ่านหนังสือที่มันมีหลายๆเล่มอะจนจบได้นะปกติไม้ไม่ทำอย่างนั้นนะคะและเล่มที่ไม้ให้อันดับที่สองนั่นก็คือนี่เลยค่ะเป็นอีบุ๊กนะคะทุกคน The Hunger Game ค่ะอืมถ้าใครเคยดูคลิปที่ไม้ไป งานสัปดาห์หนังสือเนาะช่วงช่วงต้นปีอันนั้นอะไม้จะพูดในคลิปเลยว่าไม้ชอบมากขนาดที่แบบว่าจะไปหา box set มาเก็บไว้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อนะคะเออทำไมไม่ซื้อวะรู้สึกว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเริ่มใช้เงินเยอะเกินไปแล้วไงเลยไม่ได้เอามานะคะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อแบบ box set มาเก็บนะสนุกขนาดที่ทำให้ไม้ต้องไล่อ่านให้ครบทุกเล่มอะโดยที่อ่านติดติดกันเลยไม่ได้มีเล่มไหนมาคั่นนะคะต้องต้องเล่าเนื้อเรื่องย่อไหมอ่ะเผื่อใครไม่เคยดูไม่เคยอ่านแล้วกันมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกับแคปิตอลเนาะเขาเรียกว่าแคปิตอลใช่ไหมเมืองหลวงอ่ะเขาจะเอาคนจากสิบสามเขตอ่ะตัวแทนของสิบสามเขตอะมาแข่งเป็นเกม Battle Royale กันอะไรประมาณนี้แล้วนางเอกของเรามันมาจากเขตสิบสามซึ่งเป็นเขตที่เรียกได้ว่ากากที่สุดอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะเนื้อเรื่องมันจะมีไปทางการเอาตัวรอดทางการเมืองอะไรแบบนี้สนุกมากก็ถ้าใครยังไม่เคยอ่านหรือไม่เคยดูไปลองดูก่อนก็ได้จะได้รู้จริตสักนิดนึงว่ายังไงซิแต่ถ้าถามว่าหนังหรือนิยายสนุกกว่ากันเคยดูหนังมาก่อนเมื่อนานมากๆแล้วแล้วค่อยมาอ่านนิยายพออ่านนิยายเสร็จปุ๊บก็ไปดูซ้ำอีกรอบถ้าถามว่าชอบอันไหนมากกว่าชอบนิยายมากกว่าปกติพวกนิยายที่เอาไปทำเป็นหนัง นิยายจะสนุกกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหนังสืออ่ะมันมันจะเล่มขนาดไหนก็ได้อะทุกคน แต่ว่าถ้าทำเป็นหนังอ่ะหนังมันจะต้องบีบหนังสือให้มันเหลือแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนื้อหามันจะถูกตัดทอนออกไป เพราะฉะนั้นหมายว่านิยายสนุกกว่านะ แต่ถ้าใครไม่ชอบอ่านก็ดูหนังก็ได้จ้ะ อันนี้ก็ให้เป็นอันดับสองไปนะคะสำหรับ The Hunger Game นะคะ มาดูอันดับที่หนึ่งกันบ้างดีกว่า อันดับที่หนึ่งไม่รู้ทุกคนจะทายถูกไหม แต่คิดว่าน่าจะทายถูกกันนะคะเพราะว่าอันดับที่สองมันก็ใบ้มาขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งที่ไม้ให้ก็คือ <laughs> Catching Fire ค่ะ บอกแล้วว่าชอบซีรีส์นี้จริงๆ ก็เลยให้อันดับที่หนึ่งกับ Catching Fire ไปเลย เพราะว่าอ่านเล่มหนึ่งแล้วมันสนุกไง เลยมาอ่านเล่มสอง พออ่านเล่มสองแล้วปรากฏว่ามันสนุกกว่าเดิมอีกแก สนุกมาก อาจจะเป็นเพราะว่า Catching Fire อ่ะไม้ไม่เคยดูมาก่อน แล้วพอมาอ่านอ่ะ ก็เลยแบบว่าชอบ ชอบสุดๆ ชอบมาก แบบคิดได้ไง มันเดือนะ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันมีเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วเล่มสามกับสี่ล่ะ จะบอกว่า <laughs> พูดได้ไหมพี่จี้ เล่มสามไม้อ่านแล้วแบบ ฮะ มากนะ เล่มสามนี่อะไรนะ Mockingjay ใช่ไหมอุ๊ยถ้าพูดเดี๋ยวมันจะสปอย เพราะฉันรู้ว่าหนังสือบนโลกใบนี้มันไม่ใช่ทุกคนที่ว่าจะอ่านนะนะ Catching Fire สนุกตรงไหน สนุกตรงที่เนื้อเรื่องภาคหนึ่งมันจะเอาตัวแทนของแต่ละเมือง สิบสาม เมืองมาใช่ไหม เล่มสองก็เหมือนกัน เอาผู้ที่เคยชนะในอดีตจาก สิบสาม เมืองอะมาจับชื่อกันใหม่ แล้วมาเล่นเกมกันอีกรอบ แล้วคือมันสนุกมาก คือแบบอ่านไปแล้วแบบไม่อยากให้ใครตุยเลยอะเพราะแบบทุกคนแบบเออมันน่าเห็นใจทุกคน แล้วแบบอ่านไปลุ้นไปว่าแบบไอ้เหี้ยไม่อยากให้คนนี้ตุยเลย มันจะตุยไหมเนี่ย อะไรประมาณนี้นะคะ แบบสนุกจริง Catching Fire จะเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่แนะนำให้อ่านเลยนะ จริงๆ อ่ะ ก็จบไปแล้ว ห้า อันดับหนังสือที่ชอบ list อาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ไม้เชื่อว่ามันต้องมีคนคิดไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ช่องอื่นเขาจะเป็นหนังสือใหม่ๆหน่อยนะ แต่ว่าไม้อ่านหนังสือเก่านะคะทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ห้า เล่มที่ไม้ชอบเนาะ ก็ถ้าใครชอบเล่มไหนเหมือนกันก็มาคุยกันได้นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ไม้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ